สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านแก้วเจริญแทรกเตอร์นะครับวันนี้ผมพาไปดูเป็นอิสกิ40 แรงนะครับสภาพเดิมๆสวยๆเลยสีเดิมจากโรงงานซอกในเดิมจากโรงงานนะครับเครื่องเกียร์คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมรอบๆนะครับว่ารถสภาพเดิมๆแห้งๆสวยขนาดไหนนะครับอันนี้ยังไม่ล้างเคลือบขัดเงาเลยนะครับเดี๋ยวลูกค้าสั่งจองเราเคลือบขัดเงาให้สวยๆกลับไปที่บ้านเลยนะครับเป็นรหัส NT 540 นะครับ40 แรงม้าเทอร์โบนะครับตัวนี้ อันนี้เราให้พิเศษเป็นโปรโมชั่นช่วงนี้เลยนะครับสำหรับ เดือนหน้าร้อนนะครับก็คือคันนี้มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังเราแถมกันให้เป็นผานใหม่นะครับ ผานใหม่อยู่บริเวณในร้านเลยแบบลูกค้าเขาใส่นู่นนะครับฝั่งนู้น ช่วงนี้ลูกค้าจองรถอย่างล้นหลามเลยนะครับใส่ผานใหม่ให้แทบทุกคันเลยนะครับแล้วก็ใครสนใจรุ่นไหนมาเยี่ยมชมได้นะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นแถมผานใหม่บางรุ่นนะครับลองมาสอบถามกันดู นะครับเดี๋ยววันนี้ไปชมคันนี้กันนะครับ คันนี้เป็นอิสกินะครับปี 62 ด้านหน้าผานหลังเป็นผานใหม่ราคาอยู่ที่ 215,000 บาทสามารถโทรมาคุยรายละเอียดต่อรองได้เลยนะครับเล่มชุดโอนครบนะครับคันนี้ เริ่มจากโซนด้านหน้านะครับไฟมิเดนหน้าสวยๆสีเดิมๆจากโรงงานเลยนี่นะครับ ใช้มาก็ตามสภาพตามปีเลยใช้งานได้ปกติสีเดิมๆโครงต่างๆสวยงามนะครับ นี่สีโครงด้านหลัง นะครับแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงก็สีเดิมๆทั้งคันเลยมีตำหนิรอยขีดข่วนบ้างนะครับปกติแล้วก็พวกโลโก้ต่างๆอยู่ครบถ้วนเลย แล้วก็ไฟหน้านะครับซ้ายขวาสภาพสมบูรณ์ไม่มีแตกหักนะครับ คันนี้เราเช็คซีลของเหลวระบบไฟรั่วซึมให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ขาหน้าเปลี่ยนซีลทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ถ่ายของเหลวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของลูกหมาก จากการเปลี่ยนให้ใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับแน่นๆเลย เดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้นด้วยนะครับทั้งซ้ายและขวาเลย นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับทั้งซีลทั้งของเหลวแล้วก็ลูกหมาก นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของมะคูนซ้ายขวามีตำหนิอยู่ฝั่งขวานะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้เก็บให้นะครับเป็นแบบนี้เลยก็คือให้ดูเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของคลัตช์นี่นะครับ ไม่มีรอยขันเลยไม่เคยตัดท่อนกาวเดิมอยู่ครบถ้วนเลย นี่สีเครื่องยนต์ สีน็อตต่างๆสวยๆเลยนะครับราคาเบาๆ40แรงปี 62 ใหม่ๆนะครับ ราคาถูกกว่าหลายๆรุ่นนะครับลองเอาไปพิจารณาดูนะครับแล้วก็ในส่วนของยาง ก็สวยทั้ง4เส้นนะครับใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้อยู่ประมาณ 60-70% นะครับอาจจะมีตะบุ่มตะบุ่มบ้างนะครับแต่ดอกเหลือเยอะเลย นะครับยาง <laughs> ขออภัยนะครับยางหลังนะครับเป็นขอบ24แล้วก็ยางหน้านะครับ เป็นขอบ16นี่เลยนะครับเหลือประมาณ 10-20% ก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนเบาะก็ไม่มีขาดนะครับ นั่งสบายๆเลยเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับขับกันยาวๆ โครงหลังคาด้านบนสวยๆเลยไม่มีแตกหักนะครับมีแค่บริเวณนี้นิดเดียวอย่าเรียกว่าแตกเลยนะครับแล้วก็โครงสวยๆสีเดิมๆเงาๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูในด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็ไฟอยู่ครบถ้วนเลยไฟเบรกไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวาไม่มีแตกนะครับจากการเช็คระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับอันนี้เสียงด้านท้ายนะครับ นี่ โอเคนี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ให้ดูฝั่งนี้ เงาเงาเลยน็อต ไม่มีสนิมนะครับฝั่งนี้ สวยๆเลย เดี๋ยวสตาร์ทให้ชมนะครับ เป็นเทอร์โบนะครับ40เทอร์โบ เครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนี่นะครับไม่มีควันขาว ปกติเลย เป็นเกียร์ synchro shuttle เรียบร้อยนะครับไม่เหมือนพวกเกียร์รุ่นเก่า นะครับใช้งานได้ปกติเลย นะครับลื่นๆเลย พวงมาลัยหนักนิดนึงนะครับแต่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับลูกหมากน่าจะตึง นี่ขึ้นลงปกติเลยหางหลังลื่นๆ นะครับลื่นๆเลย ในเรื่องของระบบเรือนไมล์ก็ใช้งานได้ปกติเลยรอบเครื่องยนต์ขึ้นปกตินะครับระบบน้ำมันนะครับขึ้นปกติตอนนี้มีน้ำมัน1ขีดนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยอันนี้ก็โฟวิวอยู่ด้านนี้นะครับใต้เท้า นี่ก็เป็นตายกับเตา แล้วก็เป็นเกียร์1 ถึง 4บริเวณนี้นะครับเดินหน้าถอยหลังเป็นเกียร์ synchro shuttle นะครับ นี่เข้าง่ายเลย ใครหารถไถปีใหม่ๆอยู่ราคาเบาๆคันนี้แนะนำเลยนะครับ40แรงได้เทอร์โบด้วยนะครับถ้ารุ่นคู่แข่งหลายๆค่ายอาจจะไม่ให้เทอร์โบมานะครับแต่อิซูกินะครับไม่กักนะครับแถมเทอร์โบมาให้ด้วยนะครับ ได้40แรงม้าเลย 200,000 ต้นๆเท่านั้นเองแล้วคุณยังได้ผานใหม่ไปอีกนะครับผานหน้าผานหลัง ไปใช้กันสบายๆเลย เบรกดีนะครับเบรกแน่นๆเลย เสียงนี้ดังนะครับนี่ สงสัยฝาไม่ได้ล็อกนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ นี่นะครับลองวิ่งกันสักรอบนึงครับกลับมาก็ใช้งานได้ปกติเลย นะครับ แล้วก็เมื่อกี้มีเสียงเฟืองนิดนึงนะครับผมว่าน้ำมันน่าจะไม่พอนะ นี่ นะน้ำมันขาดนะครับ เดี๋ยวทางร้านจัดการให้นะครับมันมีขึ้นมานิดเดียวเองนะครับถ้าเติมเข้าไปน่าจะเงียบกว่านี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับหอนนะครับ นี่นะครับใครที่หาอยู่นะครับโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0819668518 นะครับ 0819668518 นะครับ อิเซกินะครับปี 62 NT 540 นะครับ40 แรงม้าเทอร์โบนะครับเกียร์ synchro shuttle นะครับ ราคาอยู่ที่ 215,000 บาทนะครับดันหน้าแล้วก็ผานหลังแถมเป็นผานใหม่ให้นะครับ นี่ครับพาทดลองขี่คร่าวๆประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาดูว่าไฮดรอลิกก็ขึ้นปกติเลยนะครับไม่มีเสียงปั๊มนะครับนี่ นิ่งๆเลย โอเคครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไป ดันโฟวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบ 4 wheel กันนะครับ นี่ครับดันลงไปนะครับตามสัญลักษณ์เลย ตอนนี้เข้าโฟเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้ปกติเลย